เอาละครับผมตอนนี้ครูก็อยู่กับผมเดทไฟนะครับซึ่งตอนนี้เราจะมาเล่นเป็นฝั่งยูรินะครับซึ่งเราจะเชอฝั่งไหนเราก็มาแรนดอมกันเลยนะว่ใครไปริ่มกันเลย He has taught us where it me. Where is Beth? There is much to learn. Okay. Goody. Turn me loose. It's cloven time, no? Give me a shot. I claim our friend. Mining ain't for cities. We need... tăng cả buồn phong và để chơi cân để chơi cân รถรับส่งไหมนี่มันจะไม่มีรถรับส่งนะโอเคตวน,นี้จะเป็นสปายนะครับ I have more for so I am forced for this job! I was forced for this Is there like, a problem? My tools are yours. My tools are yours. I'm your handyman. I will investigate. Is there a problem? May I help? Guns ready for full auto. Faster and faster! Scanning. Your instinct division. The hunt is on. Gonna make some scrap metal. นี่มันบุกเราแล้ว่ะบุกเราแล้วบุกเราแล้วเฮ้ยหยุดหยุดไม่โดนก่อนถอยก่อนจังหวะนี้ถอยก่อน

not tank, I can't no, the there a no problem? Where is trouble. Is there a problem? I will investigate. I'm your handyman. I will investigate. No, I love the smell of gunpowder. Rolling. on duty. May I help

เยวะน,นี่งานงอกเลยสิอย่างนี้ก็งานงอกสิครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตายจะเกินไปแล้วเกินไปแล้วผมเกินไปแล้วเด็เกช่างกูตายแล้วนี่อ cực chăng của tài lời mà, đi chăng mà Ngọt này <laughs> <laughs> oh, I'm Gonna make some scrap metal. <laughs> oh. up Smooth operations. Huh? Smooth operations. Where is Ben? You. I'm your happy, enough. I am working. We will puncture through. But prepare for your lashes. My tools are yours. Lasering Take me to First Line. Turn up the speed. Technician on duty. Nice. My tools are yours. I am your tank division. Turn up the speed. Give me something to break. I will yeah. break you. Destroy. โหมันมีปีซึมว่ะทราซึมาแล้ว <Vorte> ม <il dunno> <the öst> ันมาและจงซี มาเลยตอนนี้ขอเป็นเทริรแลมบ์กันอกยนเกยอะ

UST t Big i a c v โอเคอันเดียวก็พอารถยกมาขับบอลอย่างดี

it's Transfers of that smooth ride. Laser beam ready. Levitation units online. Speeding away. Levitation units online. Levitation units online. Your effects for the new Speeding away. Smooth ride. Levitation. Oh, you didn't even hear. Point me in the right direction How's huh? There is much to learn. I have key rate Two of the train. Ready to roll. Good to go. Vehicle ready. High speed, low drag. I I can jump can jump the engineer is ready. I'll change up my little line huh? He has taught us well. Learning the battle. We will go forward. ไม่มีดามจเลยเลยวะแค่ยกนี่แหละแค่นั้นแหละแลวก็มาวางอะไรวะนี่เดี่ยวก่อนเดี่ยวก่อน

In the field. King position. Let's see who's coming. Advancing. Moving forward. In the field. Not a tank, I can't break. Need Ready little fort. Magnetron on standby. Up at the attack. Deutschland's fight. Moving forward. Left. Oh, ying. พวกนี้มันแบบจะแรงมากนะยิงรถถังกันเองหรือยิงรถพวกนี้จแบบแรงมากเห็นไหมโอ้ยโอ้ยอืมโอดจัดนะครับแต่มันยิงพวกคนพวกฐานไม่เข้าแลนะโอ้โหมันยิงกุเลียบเลยวะเฮ้ย โอ้คนยิงคนเลี่ยมเลยเว้ยไม่ให้กูสะกดจิตซะดิจิตเรียบเลยเว้ยอหะไรวะดิเนี่ยเอ้าไป อคือมันแบบยิงฐานค่อนข้างแรงนะแต่ยิงคนไม่ได้นะ สำหรับผมว่าปีซึมโหดกว่าเยอะเลยว่ะจะแบบมันจะยิงเองคือถ้าพวกนี้ยิงพวกรถถังคือแบบนะมันจะแบบแค่ยกมาเฉยๆอ่แค่นั้นแหละบางครั้งถ้าแบบคนดีคืคนดีมันอาจจะร่วงแล้วก็แตกกันได้อะไรประมาณนะั้น ว่าผมเกียดเครื่องบินมากมันจะอะไรนักหนาวเห็นไหมมันมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมืดบัได้ละเดี๋ยวมืดบัได้ละวปอแจ้งคำว่ามืดบัได้ไหมได้เวลาแล้วป เแบบน,นี่ยประมาณเนี่ยประมาณเนี้ยเอาไว้คอมโบกับตัวสวยคือแบบจะดีมากเลยเฮ้ยเฮ้ย,อ,ยอะไรคือแบบคอมโบกับตัวสวยคือแบบจะโหดมากนะ แต่ว่ายิงคนไม่ได้อะไรประมาณไปยิงฐานโหดมากนะครับเขอเป็นตัวคล้ายๆปีซึมเลยแต่ปีซึมมันยิงได้หมดไงฉันจะพาเธอลอยเห็นไหมเขาโอย มันเป็นพอตัวนี้ชัดๆเลยมาส่งนี่นะถ้าเจอพวกทหารอะไรเนี่ยก็แบบทำอะไรมันไม่ได้นะคือแบบถ้าไปเพียวๆแค่หมู่มันแค่แบบมันจะคือแบบ มันจะไร้ประโยชน์มากถ้บกแบบแค่หมู่มันคือว่าถ้าแบบมีแค่พวกมันเนออี่ยคือถ้าคุณไปบุกค,คือคุณแพ้ทาหารเลยแค่นี้แหละผมจะมองแค่นี้แหละโอเคไหมเออแต่มันยิงฐานโหดมากผมบอกเลยเยิงฐานโหดมาก ยกมายกมาฆ่าตัวเองนี่แหละเพื่อนไม่มีอะไรหรอกนะยกมาฆ่าตัวเองเลยจะย้ายไปย้ายมาเพื่ออะไรวันนี้เอ๋ตายหมดนะครับเจอตัวนี้ตัไปมาขอบคุณ เอาเ้ยโอเคช่างมัน่าดไปแล้วไสไนเปอร์มาสักสเลยไม่่เ่เล่นตานี้ไม่เล่นเล่นตัวนี้ดีกว่า มันจะแพ้ทางมนุษย <Isaiah. S 2> ์ใช่ใชก็ดีโอ้ยผมโกรธแล้ววะมันจะอะไรนักหนาของมันวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมทนไม่ได้แล้ววะไ嘛 เจอสปายโอ้ยม uhm. ันไหมแล้วโอ้โหโดนสปายก็จะแตกนะ ไปใส่ไปแลกแลกไปเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้โอ้โหอะไรวะนนี้เดินยาตรงนี้ตัวนี Taste my venom. Right. My love, my love. Taste my venom. Just get me in range. How about a nice shampoo? No cure for this. Taste my venom. Nasty bug going round. Time for that. Taste my venom. I don't want to take it. Nasty bug going round. No cure for this. No cure for this. อะไรตั้งไหนอะไรตั้งไหนโอเคไปเลยเวลาล่างมาให้เขา วันดีวันนีก็ติดซีดี้อมาเแต่มันยิงแรงมากเลยโอลเดียวก่อนเดียวก่อนอะไรของมันไอ้ห้ยมั Shot <gasps> Generators ready. Opposite attack. Viral agent ready. <clears throat> Generators ready. We need... Blue shots anyone? No cure for this How about a nice shot in the arm? Just get me in range. Taste my venom. Just get me in range. Time to infect. Just get me in range. How about a nice shot in the arm? Virus spread. Time to infect. Which way is the wind blowing? About the nice shot and so, epidemic on the move. This may sting. This <laughs> may sting <laughs> a little. Magnetron on the little Magnetic field power. มันก็จะประมาณว่ามึงทำอะไรกับกูเนี่ยยกกูไปยกกูมา ฐานใหญ่มันเลยแล้วกันใช่ไงมม,มันไม่มีอะไรดีนอกจากยกเยียแหละ บ้เขาใจบ้เขาใจเลยจริงๆแ่ะลากมาฆ่าตัวเองะอกเลยหรณ์สังหรณ์นิดนิดเดี๋ยวม,มัน

ทั้ที่กองเมื่อกี้คือตายหมดนะครับงตนโอ้ยคือคุณจะกากไปไหนครับรถคันนี้ปิซซี่โหดกว่าเยอะเลยเห็นเนี่ยเห็นมันยิงแรงก็จริงแต่แบบปิซซี่โหดกว่าเยอะเลยปิซซึมโหดกว่าเยอะเนี่ย ยังมีประโยชน์กว่าเยอะนี่